ผมมาจากเอ่อ หนองคายครับ ได้มาสมัครงานครั้งแรกกับบริษัทบิ๊กวันเพิ่งได้ไปไต้หวันครั้งแรก มีบริการรับส่งจากหมอชิด ถ้าใครสนใจก็มาติดต่อได้กับบริษัทบิ๊กวันนะครับ
สวัสดีครับผมนภาสวรรครมาจากโคราชครับ รู้สึกตื่นเต้นมากครับ มาสมัครกับบริษัทบิ๊กวันบริการดี บริการรับส่ง ตรวจโรคทำพาสปอร์ต ดีทุกอย่างครับ มีบ้านพักฟรี บริการดีมากครับ
ผมภาคภูมิจันทวงศ์มาจากอุดรครับ บริษัทบิ๊กวันใครมีทุนน้อย ปรึกษาได้นะครับ
ครับผมระวีครับมาจากร้อยเอ็ดครับ ก็ดีใจครับที่มากับบริษัทบิ๊กวันครับผม ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมณภาลัยเขียนนอกครับ มาจากอุดรธานี ไปทำงานครั้งแรกครับ ไปทำงานก่อสร้าง
สวัสดีครับอันอนันตสิทธิ์ครับเดินทางมาจากจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ครั้งแรกเหมือนกันครับที่ไปกับบริษัทบิ๊กวันแล้วก็ไปไต้หวันครั้งแรก ไปไซต์งานก่อสร้างครับ บริการดีครับมีรถรับส่งที่หมอชิดด้วย และก็ใครที่งบน้อยก็มีสินเชื่อนะครับ งบน้อยก็บินได้นะครับ และก็ที่สำคัญก็ไปถูกต้องตามกฎหมายนะครับ บริการเร็วรวดเร็วทันใจนะครับ แล้วก็มีพี่ๆมา อ่าบริการที่ถึงสนามบินเลยนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะครับ ดีกว่าบ้านเราเยอะครับผม